เอาเลยก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสวัสดีแมวบองโอนกรุบกรุบเคลียสวัสดีเจียลออกรุบกรุบเคลียเด้อบองโอนบอดแท็กซี่เจียลอสุขสบายแล้วโอ้ย วันนี้ ผม ธรรมรงค์ลูกนายพันครับ พอดี ออกนอกพื้นที่ไปเจอสินค้าผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งที่ทุกคนก็คงไม่เคยเจอแน่นอน อยากจะรู้ไหมครับเป็นอะไร
ตามไปดูเลย
ทุกคนอยากจะรู้แล้วแต่ผมก็ยังไม่บอกดีกว่า
อ่า
เรามาถามกันว่าทุกสุขตอนนี้คุณขับแท็กซี่ มีเงินเท่าไหร่ เหนื่อยไหมกับการขับรถแท็กซี่ ถ้าเหนื่อยก็ขับต่อไป อย่าหยุดครับท้อได้แต่อย่าท้อมันยังไงสู้ต่อไปครับพี่น้องครับเป็นกำลังใจให้ครับ
อืม
มีผลงานชนิดหนึ่งอยากจะให้ทุกท่านได้ดูกัน
อ่า
นำมาเสนอ นี่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน
ครับ
พืชผลทางการเกษตรไม่รู้ว่ามันเป็นยาหรือว่าไม่เป็นยา
ครับ
ผมมี เขาเรียกอะไร พืชชนิดหนึ่ง
อ่า
ให้ทุกท่านได้ดูกันว่า มันเป็นอะไรกัน
อ่าไปดูกันเลยครับเป็นอะไรครับ แอน
จ๊ะเอ๋
อะไรเนี่ย
นี่คือ เห็ด เห็ด เห็ด
เห็ดอะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ้าว
ว่าเห็ดหลินจือว่าเห็ดอะไรก็ไม่รู้ ไม่รู้มันกินได้หรือเปล่าไม่รู้
อ้าว เห็ดอะไรอ่ะ
อันนี้เขาเรียกเห็ดผึ้ง
เห็ดพึ่ง
เพิ่งเจอเห็ด
พึ่ง
เพิ่งเจอเห็ด
โอ้
เห็ดผึ้ง จังหวัดไหนได้กินประเทศไทยหรือภาคลาว
เออ
ได้กิน
เออ
ตอบได้เลยว่า คนลาวได้กิน
เออเออ
เพราะว่าอย่าง คนไทยเขาเรียกอะไรเห็ดผึ้ง
เออ
ภาษาลาวเขาว่าเห็ดผึ้ง เนี่ยแหละเขาได้กินเห็ดไป
เออ
ครับเนี่ยคือเห็ดเพิงครับพี่น้อง
เห็ดเพิงวะ
หอม
หอมเหรอ
เอาไปดองยา
เออ
หรือเอาไป หมักเป็นซุปเห็ดได้เลยครับ
เออ
ไม่รู้มันกินได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
มีหวยไหมดูเลยมีหวยไหมมีอะไรน่าลุ้น
เห็ดเนี้ยนอกจากจะดูแล้วสวยงามอีกยังมีกว่านั้นอีก
มีอะไร
มีหวย
ไหนตัวไหนดูดูได้ดูได้ดูดูดูได้ตาเปล่าได้มีอะไร
ดูนะ เนี่ย
มีตัวไหน เอ้ยเจ็ดเจ็ดเนี่ยเลขเจ็ดนั่นน่ะ
เห็นไหม ไม่รู้เลข7หรือเลข8ก็ไม่รู้เนี่ย
เนี่ยดูเนี่ยคล้ายๆเลขเจ็ดเนี่ย
ครับผม
อันนี้ก็ เลขหนึ่งหรือเลขเจ็ดเหมือนกันเนี่ยดูดูดู
ครับ
เห็นตัวไหนพี่ดูดูเออตัวไหนตัวไหน
ครับผม เห็ดนำโชคครับพี่น้องครับนี่คือเห็ดนำโชค
เออเห็ดนำโชคฮะ
ครับ
โอ้ยผมว่าเลขเจ็ดนะเนี่ยครับเลขเจ็ด อันนี้มันไม่สามก็ห้าเนี่ยต่อลงมาเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ
ดูดูไว้
อันนี้9
ตัวไหน
ครับดูเอานะครับใครตาดีได้ครับ ดูได้นะครับดูได้
ดูได้ใช่ไหม
ไม่สงวนลิขสิทธิ์ครับดูตรงไหนเป็นเลขเอาไปตีหวยได้เลยครับ
เพื่อนเพื่อนที่เข้ามา
นะ สนับสนุนรัฐบาลนะครับ
ครับสนับสนุนรัฐบาล เข้ามาดูแล้วก็
ช่วยราชเสริมรัฐ
เข้า
นะครับ
มาชมแล้วเข้ามา
เข้ามาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
คอมเมนต์ด้วยนะครับว่า
นะฮะ
ใช่หรือเปล่า
วันนี้เรามีเห็ดมานำเสนอนะครับสวยงามนะครับ
เข้ามาก
ดูนะเนี่ย
ดถูกใจกด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่ง
ดู
แล้วกดติดตามนะครับช่องยาวบัวหิมะหนุ่มเมืองเลยครับกับช่องอาจารย์แอะรวยๆมาแล้วจ้าสองช่อง
นะ อันนี้น่าจะเป็นศูนย์นะฮะศูนย์
น่ะพี่ดู
รู้
07ไหม
ไม่รู้น่าจะเป็น06หรือศูนย์อะไร
เห็นแล้วเจ็ดเลขเจ็ดอ่ะเห็นอ่ะเลขเจ็ดเนี่ย
อันนี้5ป่ะ
เนี่ย อันนี้เจ็ดนะเนี่ย
นี่ 7 70ป่ะ
70เหรอ
สวยนะ
อ๋อ
มัน
เป็นแนวทางนะเป็นแนวทาง
อันนี้เราไม่ได้มันขึ้นไปเองนะ
ขึ้นมาเอง
มันเป็นเหมือนแบบเส้นเขียวๆขึ้นไปเอง
ครับใช่ เป็นแนวทางนะ
เห็ดสวยมากหรือใครอยากจะได้เห็ดนี้ไปเป็นที่ระลึกบูชาก็สั่งได้ครับมีอันเดียว
เมียนเดียว <laughs> เพิ่งเก็บได้
เพิ่งเก็บได้มีอันเดียว ไม่แพงไม่แพง
เก็บได้อยู่ท้ายรถเขาเหรอ
เก็บได้ในป่าแล้วเอามาไว้ท้ายรถ
เห็นปะ ล่ะ
ครับ
อ๋อเนี่ยดูดีๆนะ ขอส่องใกล้ๆ
สวยครับสวย
เก็บไว้ดีๆนะถ้าเลขถูกเดี๋ยวก็มาบูชาหาไม่ได้
ขายไม่แพงครับ ครับ
โอ้เห็นเป็นเลขเจ็ดจริงๆอ่ะนี่เจ็ดนี่เลขเจ็ดนะ
ครับ เอาเห็ดนี้ผมขาย20,000นะเนี่ย
โอ้
ขาย20,000ใครอยากได้เห็ดเอาไปบูชานะ20,000
เห็ดอะไรทำไมจะแพงขนาดนั้นอ่ะ
ก็ไม่รู้ก็เห็ดนี่แหละ
เห็ดโชคลาภใช่ไหม
เห็ดโชคลาภ
โอ้ นึกว่าเห็ดลิ้นจือ
ไม่รู้เห็ดอะไรรู้เห็ดตากิเห็ด
เห็ดตะเอ้ยเห็ดบัวหิมะเหรอเห็ด
<laughs> เห็ดอูตากิ สวยสวยเห็ดนี้สวยมากจริงเนี่ยด้านหลังด้านหลังด้านหลังเห็ด
สวยสวย ด้านหลังดูด้านหลังนะโอ
ดูเงา
้
สวยครับสวย
ไหนข้างหลังมีตัวเลขไหมขอดูตัวเลขนะ
ไม่มีนะ ดู
ดูดีๆดูดี โอ้เนี่ย
แต่สวยจริงสวยจริง สวยจริงครับ
เดินมา ว่าจะมาท้ายรถมาเจอเห็ดวางอยู่ท้ายรถเขาเนี่ยเป็น
เห็ดเนี้ยเกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติครับ
ครับ
มันอยู่ใต้ต้น อะไรเนี่ยเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้เนี่ย หยุด
บ้านนอกเขาจะเรียกเห็ดขอนหรือเปล่า ต่างจังหวัดอะ
ฮะ ไม่รู้เห็ด
เป็นเห็ดขอนเห็ดอะไรเห็ด
น่าจะประมาณเนี้ยมันอยู่ตาม
ขึ้นตามขอนไม้
ขอนไม้อ่ะใช่ใช่
ที่มัน ผุเผาโอ้ผุ ที่มันผุพังผุอะไรที่มันแบบตายแล้วก็ตัดไว้อะ
ที่มัน ใช่ ครับ
มันขึ้นข้างขอนไม้อ่ะ
แต่สวยครับเห็ดเนี้ยสวยใครสนใจก็
สวย
เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยอยากได้เห็ดก็คุยมา
มันมีตัวเลขให้ดูเลยนะครับ มาแล้วล่ะงวดนี้เกียรติเห็ดนี่ถ้าตีนี่
เฮ้ยลิ้นจือไว้ไปขาย
เห็ด5เห็ด6ครับ
เห็ดห้าเห็ดหกใช่ไหม
ลิ้นจือลิ้นจือ
เห็ดอะไรนะเฮีย ลิ้นจือใช่ไหม
อันนี้เห็ดลิ้นจือใช่ไหม
ไปขายเลย
ขายได้ใช่ไหมเห็ดลิ้นจือ
ได้เป็นล้าน
เขียนไปเลยบอกลิ้นจือ
เดี๋ยวนะ
เห็ดลิ้นจือ จื้อบอสอะบาดนี่
เนี่ยชื่อเอา
จื้อเอาเด้อ
เออ
เห็ด5เห็ด6
เห็ด5เห็ด6แต่ว่าเห็นเลขเจ็ดอยู่หันเนี้ย
7ดูดีได้ดูร้ายเสีย
ใครได้โชคได้ลาภมาบูชา
ห้าห้า 576หรือ567
ครับ
มันมีตัวเลขด้วยนะ
เออมีตัวเลขอยู่ในหันอยู่
ดูดี
เออ
มันหายากนะครับเห็ดรุ่นเนี้ย
ๆรีบมารีบมา
มันหลายปีเลยนะเนี่ย
ครับ
ได้สภาพที่แข็งอย่างเงี้ยเนี่ยเราไม่ได้ไปเสริมมันนะมันมาเองโดยธรรมชาติ
อืม
ใช่เรายัง
เนี่ยสวยมาก
ครับ
ไม่ได้รูปแป้งนะเดี๋ยวถ้ารูปแป้งมันจะมีเรื่อง
ครับ สวยมากเลยนะ
แป้งมาแป้งมาลูก
เฮียมีแป้งไหมเฮี
เดี๋ยวถ้ารูปแป้งจะมีเรื่อง
ยมีแป้งไหมเอาแป้งขอแป้งหน่อย
วันเนี้ยยังไม่มีแป้งเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมจะรูปแป้งมา
เออ ยังไม่มีแป้งนะเดี๋ยว
ขอคนดูเยอะๆหน่อยนะครับ
ครับขอ
จะได้รูปแป้งให้
เพื่อนๆเข้ามาแล้วเข้ามาดูแล้วช่วยกด
เป็นเรื่องแล้ว
สับตะไคร้กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง
สวยจริงๆสวยจริง
โอ้วาย
ขอให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับผม
เนี่ย
ถูกมาแล้วสองงวด
สวยมาก
งวดก่อนให้ตัว หางวดก่อนให้ตัวไหนนะเฮีย
ได้เห็ด ผมดวงดีมากเลย
งวดก่อนตัวไหน ตัวไหนงวดก่อนอ่ะ งวดก่อนให้ตัวไหน
งวดก่อนอ๋อ
อ๋อ
เนี่ยเหรอ
ครับ
อันนี้โอ้ยงวดก่อนให้มาแล้ว11
11อ๋อ
โอ้เห็ดนี่ใช่ไหม
เห็ดนี่แหละ
เห็ดนี้เออ
งวดนี้
แต่ผมไปเจอมาผมหาไม่เจอแล้ว 11 ผมเห็นเป็น77
เต็มเต็ม
11กับ77ใช่ไหม
ผมก็ไม่คิดว่าไอ้77มันจะมาเป็น11
เออ 77 นี่กลายเป็น1ได้1กับ7นี่ตัวเดียวกันนะครับ
งวดนี้55
อ๋องวดนี้เฮียเขาเจอ55
สวยครับสวย
เออสวยครับแต่ผมงวด แต่ผมเจอเลข7อ่ะ7นี่ งวดก่อนออก11งวดนี้น่าจะเป็นไปได้นะ77
แต่ว่ามันเห็ดมันก็เป็น
71 70หรือ77เนี่ย
ครับเนี่ยมันอ
75 76
อกเชื้อราขึ้นมาแล้วนะแต่ว่ามัน
เสียละ
สวยครับมันนานมากเห็ดตัวนี้มันอยู่ได้นานมากดูเนี่ย ความคงทนความเนี่ยดู
ไปไว้วางที่ต้นโพเลยครับ
ครับสวยสวย
อาจารย์นี้เอาไปไว้ที่ต้นโพเลย
เอ๊ะถ้าเอาจะเอาไปบูชาอย่างนี้มัน้จะ
ต นโพเลย
ดีไหมเนี่ย
ต้
ฮะ
นโพอ่ะเดี๋ยวตามไปนะเพราะว่ามันอยู่กับใกล้กับต้นโพนะครับต้นโพ ใต้ทางด่วนลานกีฬาต้านยาเสพติดนะวางเนี่ย
เดี๋ยวจะเอาไว้เนี่ย นะ
ต้นโพทองนะ
ต้องหาอะไรมัดไว้เดี๋ยวคนไปขโมย
เนี่ย ต้นโพนี้เขาก็ให้หวยนะงวดที่ออก92อ่ะพี่เขาก็เห็น29อยู่ต้นโพทองเนี่ยแหละครับ เนี่ย งวดนั้นพี่เขาเห็น29เนี่ย29เขาเห็นอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้
จุดนี้เลยเนี่ยจุดนี้เลย
เนี่ยจุดนี้เห็น29
แล้วงวด11ก็มาเจอจุดเนี้ย
29แล้วมันก็ออก 92แล้วงวด11พี่เนี่ยอาจารย์นี้เขาก็เห็นนะเห็นอะไรนะเหรียญบาทหรือเปล่าหรืออะไร
เนี่ย11มาเจอเนี่ย 11 ใช่ใช่เหรียญบาท มีเหรียญบาทปักไว้
เหรียญบาทกี่เหรียญอ่ะที่เจอวันนั้น
เหรียญ วันนั้นเหรียญบาทมีอยู่ 2 เหรียญ
2 เหรียญ
แต่ว่าไม่ได้คิดว่าหวยมันปานหนึ่งหนึ่ง ก็เลยเอาออกมา
เหรียญบาท2 เหรียญ
ใช่
เราตีไม่เป็น
ตีไม่เป็น
เราไปซื้อ10
เราไปซื้อ10
อ๋อหวยออก11
ใช่แต่หัวอาจารย์เอให้ไปแล้ววันนั้นสวย
ไหนชี้ใหม่ได้ ชี้ใหม่ได้ชี้ตรงไหนนะที่เจอ
เนี่ยเจอเนี่ย
เหรียญ นี่เหรอ
จะปักเนี่ยตัวนี้เป็นยาง
อ๋อมันจะเป็นยางออกมาใช่ไหม
ใช่ อันนี้ก็มีเหรียญดีแล้วเนี่ยนี่เหรียญอะไรเนี่ยเขามาปักไว้เนี่ย
ไหนดู ได้ดูได้วันนี้เจอเหรียญอีกแล้ว นี่นะครับเดี๋ยวดูก่อนนี่เป็นเหรียญ50 ตังค์หรือเหรียญอะไรไม่รู้เนี่ย
น่าจะเป็นเหรียญ50 ตังค์
ลองงัด แงะออกมาดูนะ วันนี้จะดูโชคด้วยกันนะครับเป็นเหรียญอะไรเหรียญ50 ตังค์หรือเปล่า ดูที่พศด้วยนะครับ
เหรียญ50 ตังค์
งวดก่อนเจอเหรียญบาท2 เหรียญ
ไม่น่าจะนั่นออก
ซื้อไม่เป็นครับไปซื้อ10ครับไม่คิดว่าจะออก11
เดี๋ยวค่อยมาดูดีกว่า
เดี๋ยวค่อยเข้ามาดูใหม่นะ อ๋อเดี๋ยวให้อาจารย์นี้ไปหา อะไรมางัดมันออกก่อนอันนี้
50 ตังค์
มาดูมาชมได้นะครับ
เนี่ยเป็น50 ตังค์
อันนี้เห็ดอะไรนะ เห็ด ลิ้นจือหรือเห็ดโคนเนี่ยตัวเลขตรงนี้นะครับ เป็นเลข7นะครับ มองด้วยตาเปล่าเห็นเป็นเลข7อันนี้ก็อาจจะเป็นเลข1ก็ได้
สวยครับสวยเห็ดเนี่ยสวยมากจริง
71หรือ77ก็ได้นะ17เนี่ย วันนั้นพี่เขาก็เห็นตรงนี้แหละว่าเห็น29งวดที่ออก92อ่ะอันนี้เป็นคล้ายๆเลข5หรือเปล่าเนี่ย
เลข 0น่าจะเป็น0คล้ายๆ0
เลข0ใช่ไหม อ๋อเดี๋ยวเราต้องนี่เห็นปะเป็นขีดๆ
วัน นั้นตรงนี้แหละได้29 ก็ถูก
เนี่ย 29เนี่ย
กันเยอะอยู่ แต่งวดนี้มาดูผมก็มองไม่ผมก็เห็นเป็น11เนี่ยวันนั้นนะ11เนี่ย
อ๋อ
แต่เราก็ไม่ได้อันนั้นมา
เดี๋ยวต้องถามพี่เขา
แต่งวดนี้
ที่เป็นคนเห็น
เดี๋ย
ช่
วพามาดูตรงเห็ดนี่แหละ
างคน
เดี๋ยวงวดนี้ผมพาไปดูเห็ดตรงเนี้ย
งวดนี้เห็ดให้โชค เห็ดให้โชคลาภนะครับ
นะ ครับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านด้วยคลิป เห็ดแค่นี้นะเดี๋ยวคลิปที่2 EP 2เนี่ยผมจะติด ให้ทุกท่านได้ติดตามใหม่นะครับวันนี้ ธรรมรงค์รุ่นในพันธ์กับอาจารย์ปรีดา หวยเอ๊ะ มาเลยจ้าขอสวัสดีครับ
แล้วก็ช่องยาวบัวหิมะ
ใช่
หนุ่มเมืองร้อยเอ็ด
ไปเลยจ้าบ๊ายบาย
2 ช่องเข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยกันนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไปด้วยภาพถ่ายของเห็ด ให้โชคครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเฮงๆรวยๆร่ำๆรวยๆด้วยกันนะครับถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันนะครับงวดวันที่1 กันยายน 2563 สวัสดีครับผมหวยออกวันอังคารนะครับเดี๋ยว ระวังเลขเบิ้ลนะครับ เป็น 779955 ก็ได้นะครับ สวัสดีครับ ทะเบียนแท็กซี่ที่จอดอยู่ตรงลานกีฬานะครับ อันนี้ก็ เพื่อนๆที่เข้ามาจอดด้วยกันทำรถ ว่ารถไปเบียดอะไรมาไม่รู้เนี่ยเป็นรอยอยู่แล้วเนี่ย
รปภโบก
หรือไปเบียดกับอย่างมา
กำแพงคอนโดมันน่ะเด็เป็นเหล็ก
บ่โอ้กำแพงคอนโดเป็นเลย
เหล็กแหลมอ่ะ แม่งเสียบปากเขาโอ้ยกู
<laughs> งานเขาเลยมาเดีย
เออ
มาดูที่ทะเบียนรถพี่เขานะทะเบียน1 มมคควาย3840ครับโอ้83เคยออกมาแล้วนะครับ ถ้าชอบก็ กด ให้นะครับถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้เลยนะครับกดกระดิ่งกดซับตะไคร้กด ใบมะกรูดมาอะไรผัดกะเพราก็ว่าไปครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับคลิป ทำคลิป ต่อไปนะครับเนี่ยขอดูทะเบียนหน่อยพี่ขอดูทะเบียนนะ อ๋อเนี่ยทะเบียนรถพี่เขานะครับ <laughs> 1 มมคควาย3840กรุงเทพมหานครเขียวเหลือง <laughs>
เรากระแทกป้าแม่งเดินหนีเฮาเฉย
<laughs> อันนี้ก็รถของผมเองนะครับ แท็กซี่เหมือนกันครับ1 มมขอไข่4478เขียวเหลืองเหมือนกันครับ ทำคลิปนี้ อันนี้ก็เพื่อนอีกคันหนึ่งแท็กซี่ที่หมดอายุ เป็นอาจารย์แอะรวยๆมาแล้วจ้าเหมือนกันนะครับทะเบียน1ก9กท9373กรุงเทพมหานครนะครับ รถที่เขาก็มีอาชีพหลักก็ รับส่งไก่ครับ ส่งไก่ ให้เพื่อนๆกันครับ ฝากด้วยนะครับเพื่อนๆฝากด้วยนะครับ เข้ามาแล้วฝากด้วยนะครับ
รถส่งไก่ครับรถส่งไก่
ช่อง รถส่งไก่
รับส่งไก่ ทั่วประเทศนะครับ
ครับ
รับส่งไก่ภายในกรุงเทพมหานครครับ
ครับ
แต่ละพื้นที่นะแถวฝั่งธนเนี่ย แต่ละจุดเนี่ย ค่าส่งไก่เริ่มต้นที่300 บาทครับ
ครับผม มีเบอร์ไหมถ้าใครสนใจ ให้ส่งของหรือไปรับหรืออะไรเนี่ย
มีครับมี ครับมี
เบอร์อะไรครับขอเบอร์หน่อยครับ
063
063
648 7032ครับ
648 7032ชื่ออะไรนะ
ชื่อ อาจารย์เอ๊ะ
อาจารย์เอ๊ะ
รวยรวยมาแล้วจ้า
มาแล้วจ้า add ไลน์ได้เลยใช่ไหมครับ
ได้เลย ได้ทั้งหวยได้ทั้งของ
ครับ
ของนี่คือสินค้านะ
ครับ
ส่งสินค้าได้ได้ตามจำนวน
ส่งสินค้าได้ ขอให้เป็นชิ้นชิ้นไม่ใหญ่นะใช่ไหม
ไม่ใหญ่พอประมาณ
พอประมาณนะใส่รถได้นะครับ
พอส่งได้
ฝากด้วยนะครับผม ฝากช่องอาจารย์เอด้วยนะครับ ครับเนี่ยคลิปนี้ขอจบไปด้วยเนี่ยบรรยากาศ รอบๆเนี่ยอันนี้รถส่งไก่นะอันนี้รถส่งไก่ที่พี่เขา อันนี้ก็เป็นรถส่งไก่อันเนี้ยเนี่ยไก่อันนี้เห็นไหม เนี่ยรถส่งไก่เห็นไหม ส่งเฉพาะไก่
เฮ้ย
ทั่ว ราชอาณาจักรทั่วประเทศ
ข้อสันของข้อสัน
อ๋อเนี่ย
วิชา
พี่เขาก็มารับเต่าจากนี้ไปล่ะไปส่ง
เดี๋ยวเขาสิออกครับพูดเดี๋ยวเขาสิ
ได้ยินเสียงไก่ไหมไก่ขันเนี่ย <laughs> เหมือนบรรยากาศช่วงเช้าๆเลยครับ ตี 4ตี 5ครับ ภาพ จบไปด้วยภาพแท็กซี่นะครับ
ยันกูยาวไหว ปัญหาทุกอย่าง
สวัสดีครับเฮงๆรวยๆร่ำๆรวยๆหมานๆกันทุกคนนะครับงวดวันที่1 กันยายน 2563 ครับ สวัสดีครับงวด ตามต่อครับสวัสดีครับผม